บรรยากาศค่ะ อืม บรรยากาศดีจังเลยค่ะทุกคน ว้าว มีนกด้วย รถไฟไม่มาแล้ว อันนี้คือคาเฟ่หลังสวนนะคะ ที่อำเภอบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ชมบรรยากาศยามนี้ อืม น่าดูน่าชมเลยค่ะทุกคน สวยไหมคะ สวยงามมากเลย เป็นบรรยากาศธรรมชาติ ถ้ามีมืดกว่านี้ก็ได้แสงไฟระยิบระยับเลยนะคะ มันเป็นสะพานทางเดินสวยๆนะคะ สวยงามมากเลย นี่เป็นป่าข้าวนะคะ ข้าวรวงใหญ่ใหญ่ น้องเดินไปเมื่อกี้น้องขึ้นสะพานนี้ไปแล้วไม่รู้น้องไปไหนแล้ว เดินเที่ยวกับตาแล้ว วันนี้เรามาแบบครอบครัวนะคะ มาแบบ family
เออกินเลยกินเลย กินเลยกินเลย มามาก็มาจะเอาอะไร มันก็น่าลูก
หุงข้าวงามมาก อุ้ยไม่กล้าเดินแล้วสะพานตรงนี้ อืม ข้าวงามมากเลย เราจะกลับกันแล้วค่ะ ทานข้าวอิ่มแล้วจะกลับมากับหลานชายคนหล่อกับพี่สาว เขาเรียกยายไปอัดคลิปเล่นชิงช้า ตรงนี้เป็นรางรถไฟนะคะ ที่ใช้ได้จริงๆ ตาปอนอยู่ไหนลูก เหรอ ระวังนะลูกระวังนะ ถ้าลงโน่นแล้วลงในบ่อใต้รางรถไฟเลยนะ ขอนั่งด้วยหน่อยได้ไหม นั่งด้วยโลชิงช้า
มีสองกระบอก มีสองกระบะ
สองอันสองอันไม่ใช่สองกระบอก
มีสองชิงช้า
ชิงช้ามีสองอัน
ชิงช้ามีสองชิงช้า
โยกไปโยกมาไกวไปไกวมา
ยายมากวย
โอ้ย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 ล่วงล่วงล่วง
จะด้วยจะด้วย
โอ้ ยยายล่วงยายล่วง ยายไม่ได้ โอ้ยล่วงแล้ว ยายล่วงแล้วล่วงแล้ว ยายไม่ไหวแล้วนะ
ว้าว
นั่งชิงช้าไม่ไหวแล้ว กลับก่อนนะคะ
ยายดูนี่
แล้ววันหลังมาใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ คาเฟ่หลังสวน บ๊ายบาย